จากยุทธศาสตร์ที่ 2 ของมหาวิทยาลัยมหิดล Innovative Education and Authentic Learning ที่ต้องการยกระดับการศึกษา โดยจัดการเรียนการสอนที่มุ่งหวังให้เกิด Innovative Pedagogy ผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง สร้างประสบการณ์เรียนรู้ให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน เพื่อให้สามารถพัฒนาตนเองได้เต็มตามความสามารถ คณะกรรมการนโยบายและกำกับดูแลด้านการศึกษา จึงได้ผลักดันนโยบายการดำเนินงานทั้ง 6 ด้านประกอบด้วย การพัฒนาอาจารย์ การพัฒนาหลักสูตร การพัฒนารายวิชาออนไลน์ ระบบบริหารจัดการ ความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอก และนักศึกษา การพัฒนาอาจารย์ มหาวิทยาลัยมหิดลสนับสนุนการพัฒนาอาจารย์ เพื่อให้เกิดคุณภาพตามเกณฑ์การจัดการเรียนการสอน โดยจัดอบรมและส่งเสริมให้อาจารย์เข้ารับการประเมิน ตามเกณฑ์มาตรฐานคุณภาพ ทั้ง MUPSF และ PSF โดยในเกณฑ์มาตรฐานคุณภาพอาจารย์ของมหาวิทยาลัยมหิดล Mahidol University Professional Standards Framework MUPSF มีอาจารย์ได้รับการรับรองระดับ 2 จำนวน 412 คน และเกณฑ์มาตรฐานคุณภาพอาจารย์ระดับสากล Professional Standards Framework PSF มีอาจารย์ได้รับการรับรองระดับ Senior Fellow จำนวน 56 คน นอกจาก 2 เกณฑ์มาตรฐาน มหาวิทยาลัยมหิดล ได้ยื่นเทียบเคียงเกณฑ์มาตรฐานคุณภาพอาจารย์ MUPSF กับ Thailand PSF เพื่อให้ได้รับการรับรองในระดับชาติ การพัฒนาศักยภาพอาจารย์ด้านการศึกษา ทักษะการสอน ตามหลักการจัดการศึกษาแบบ Outcome Based Education รวมถึงการพัฒนาเจตคติที่ดี ต่อบทบาทหน้าที่ของอาจารย์มหาวิทยาลัยมหิดล จากจุดเริ่มต้น 3 หัวข้อ ได้พัฒนาจนถึงปัจจุบันเป็น 22 หัวข้อ โดยจำแนก 7 ด้าน อาจารย์สามารถเลือกหัวข้อที่สนใจอบรมได้ โดยมีการจัดอบรมตลอดทั้งปี นอกจากโครงการพัฒนาศักยภาพอาจารย์ด้านการศึกษาแล้ว มหาวิทยาลัยมหิดลยังมีการมอบรางวัลอาจารย์ต้นแบบด้านการสอน เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่อาจารย์ ในการพัฒนาองค์ความรู้ทางวิชาการ และทักษะการเรียนการสอน อีกทั้งยังเป็นการยกย่องอาจารย์ ให้เป็นต้นแบบแก่อาจารย์และนักศึกษา และการมอบรางวัลการสอนออนไลน์ ให้แก่อาจารย์ที่มีผลงานโดดเด่น ทางด้านการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์อีกด้วย การพัฒนาหลักสูตร การส่งเสริมให้ส่วนงานพัฒนาหลักสูตรประกาศนียบัตร Non-Degree ซึ่งเป็นการ upskill reskill ผู้เรียนในกลุ่มต่างๆ โดยปัจจุบันมีจำนวนหลักสูตร Non-Degree ทั้งหมด 30 หลักสูตร การพัฒนารายวิชาออนไลน์ มหาวิทยาลัยมหิดล มุ่งเน้นในการพัฒนารายวิชาในรูปแบบออนไลน์บนระบบ MUX เพื่อตอบสนองต่อนักศึกษาและบุคคลทั่วไปให้สามารถเข้าถึงการเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา โดยมีรายวิชาในรูปแบบ SPOC Small Private Online Course จำนวน 437 รายวิชา และรายวิชาในรูปแบบ MOOC Massive Open Online Course จำนวน 110 รายวิชา โดยเป็นรายวิชาที่สามารถเรียนล่วงหน้า เพื่อสะสมชั่วโมงการเรียนรู้ได้จำนวน 24 รายวิชา ปัจจุบันมีผู้ลงทะเบียนเรียนบนแพลตฟอร์ม MUX แล้วกว่า 800,000 คน ระบบบริหารจัดการ เพื่อให้มหาวิทยาลัยสามารถขับเคลื่อนนโยบายไปสู่การปฏิบัติได้อย่างเป็นระบบ และเป็นไปในทิศทางเดียวกัน จึงได้ก่อตั้งศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้แบบบูรณาการชีวิตขึ้น เพื่อสนับสนุนและพัฒนาระบบบริหารจัดการรายวิชาศึกษาทั่วไป และสร้างระบบนิเวศการเรียนรู้ที่ตอบโจทย์ของผู้เรียนทุกช่วงวัย สามารถบูรณาการการเรียนรู้ในระบบ นอกระบบ และตามอัธยาศัยเข้าด้วยกัน แบบยืดหยุ่น และไร้รอยต่อ ตามแนวทาง Lifelong Learning การจัดกลุ่ม Literacy รายวิชาศึกษาทั่วไป เพื่อให้เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานอุดมศึกษา และสอดคล้องกับการพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ 21 ประกอบด้วย 6 Literacy ปัจจุบันมีจำนวนรายวิชาได้รับการจัดหมวดหมู่แล้วทั้งสิ้น 364 รายวิชา การพัฒนารายวิชาแบบ GE+ ที่เป็นรายวิชาในรูปแบบ Micro Module ประกอบด้วยกลุ่ม MU Literacy 1 รายวิชา Finance and Management จำนวน 4 รายวิชา และบูรณาการกับรายวิชาในกลุ่ม Health Literacy ที่มีอยู่เดิมจำนวน 2 รายวิชา การจัดทำข้อบังคับการจัดการศึกษาแบบยืดหยุ่น และระบบคลังหน่วยกิต เพื่อเพิ่มโอกาสในการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้แก่ผู้เรียน สามารถพัฒนาตนเอง และปรับเปลี่ยนทักษะให้ทันสถานการณ์ปัจจุบัน การปรับปรุงข้อบังคับและประกาศมหาวิทยาลัยมหิดลด้านการศึกษา เพื่อให้สอดรับกับประกาศคณะกรรมการมาตรฐานการอุดมศึกษา เรื่องเกณฑ์มาตรฐานหลักสูตรระดับปริญญาตรี พุทธศักราช 2565 ของกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม การสร้างระบบการจัดการศึกษาแบบยืดหยุ่นและคลังหน่วยกิต Flexible Education and Credit Unit Bank System เพื่อรองรับการดำเนินงานระบบคลังหน่วยกิตของมหาวิทยาลัยมหิดล และนอกจากนี้ มหาวิทยาลัยมหิดล ได้ดำเนินการขอการขึ้นทะเบียนคลังหน่วยกิตต่อคณะกรรมการมาตรฐานการอุดมศึกษา เพื่อเชื่อมต่อคลังหน่วยกิตของมหาวิทยาลัยมหิดล กับคลังหน่วยกิตแห่งชาติที่แรกของประเทศไทย การพัฒนาระบบกรอกข้อมูลหลักสูตรออนไลน์ เพื่อปรับรูปแบบการกรอกเอกสารการดำเนินงานพัฒนาหลักสูตร และอำนวยความสะดวกให้แก่อาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตร หรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ในการกรอกข้อมูลตามแบบฟอร์ม การได้รับการรับรองมาตรฐาน ISO IEC 40180-2017 แห่งแรกในประเทศไทย ในการตรวจประเมินระบบการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ MUX เพื่อคงไว้ซึ่งคุณภาพในการเรียนรู้ การศึกษา และการฝึกอบรม ซึ่งถือเป็นการยกระดับการจัดการคุณภาพ และการบริหารงานด้านการพัฒนารายวิชาออนไลน์ โดยในปี 2567 ได้ผ่านการประเมินระดับ Good Practice ในด้านความร่วมมือภาคธุรกิจองค์กรเอกชน แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นเผยแพร่ความรู้ที่เปิดกว้างให้แก่บุคคลทั่วไป การสร้างระบบ Internal Clearing House MUT-CAS เพื่อลดการสละสิทธิ์ของนักศึกษาระดับปริญญาตรี การสร้างระบบ Placement Test เพื่อให้นักศึกษาที่มีความรู้ได้สอบวัดระดับความรู้ และสามารถเทียบผลการศึกษาได้ โดยไม่ต้องเข้าเรียน โดยเปิดสอบจำนวน 4 วิชา การสร้างระบบส่งผลการศึกษาออนไลน์โดยอาจารย์ผู้สอน เพื่อให้อาจารย์ผู้สอนแต่ละรายวิชา สามารถกรอกข้อมูลผลการศึกษาได้อย่างรวดเร็ว การพัฒนาภาษาอังกฤษสำหรับนักศึกษาระดับปริญญาตรี ด้วยโปรแกรม Speaks จากประเทศเยอรมนี เป็นแพลตฟอร์มสำหรับพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษ โดยโปรแกรมจะเป็นการเรียนแบบ Adaptive Learning and Test สามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาทุกอุปกรณ์ เมื่อเรียนจบจะมีวุฒิบัตรตามเกณฑ์ระดับ CEFR โครงการจัดการความรู้ผ่านแพลตฟอร์ม KM Masterclass เพื่อเผยแพร่ประสบการณ์และความรู้ด้านการจัดทำหลักสูตร และเทคนิคการสอน ทั้งรูปแบบการเรียนแบบออนไลน์และออนไซต์ การพัฒนาระบบมหิดล One Stop Service มุ่งเป้าสู่มหาวิทยาลัย ที่ใช้งานเอกสารสำคัญทางการศึกษาในรูปแบบดิจิทัล 100% การพัฒนาอาจารย์และนักศึกษา ผ่านแพลตฟอร์ม Coursera ซึ่งรวบรวมคอร์สออนไลน์จากองค์กรชั้นนำระดับโลก ปัจจุบันมีอาจารย์เข้าใช้งานเป็นจำนวน 336 บัญชี การจัดเก็บข้อมูลการเรียนการสอน และการฝึกปฏิบัติงานนักศึกษา ระดับปริญญาตรี e-logbook เพื่อให้สามารถติดตามและประเมินผลได้อย่างมีประสิทธิภาพ และนำข้อมูลที่ได้มาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรและรายวิชาได้อย่างต่อเนื่อง โดยมีส่วนงานเข้าร่วมใช้งานแล้ว 11 ส่วนงาน รวม 25 หลักสูตร การจัดทำประกาศเรื่องผลลัพธ์การเรียนรู้ด้านลักษณะบุคคลของบัณฑิตมหาวิทยาลัยมหิดล เพื่อกำหนดลักษณะบัณฑิตให้มีความสอดคล้องกับอัตลักษณ์ของหลักสูตรและสถาบัน ประกาศมหาวิทยาลัยมหิดล เรื่องการกำหนดภาระงานสอน และหลักเกณฑ์การเทียบหน่วยกิตของผู้ดำรงตำแหน่งทางวิชาการ พุทธศักราช 2566 ประกาศมหาวิทยาลัยมหิดล เรื่องการนำผลงานทางวิชาการ เพื่อพัฒนาการเรียนการสอน และการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ มาเสนอขอตำแหน่งทางวิชาการ พุทธศักราช 2566 ประกาศมหาวิทยาลัยมหิดล เรื่อง หลักเกณฑ์และวิธีการประเมินผลการสอนออนไลน์ ในการขอกำหนดตำแหน่งทางวิชาการ พุทธศักราช 2565 เพื่อเป็นการกำหนดภาระงานสอนและการเทียบหน่วยกิตสำหรับขอตำแหน่งทางวิชาการให้มีความชัดเจนขึ้น ครอบคลุมการสอนในรูปแบบต่างๆ ความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอก กิจกรรมสัมมนาวิชาการภายใต้โครงการ MU Presidential Guest เพื่อพัฒนาการศึกษาของมหาวิทยาลัย และสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้บริหาร คณาจารย์ และบุคลากร ส่งเสริมความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัย และเครือข่ายด้านการศึกษาในระดับนานาชาติ ความร่วมมือกันภายใต้เครือข่ายมหาวิทยาลัยอาเซียน AUNTEPL เพื่อพัฒนาการศึกษารูปแบบ Technology Enhanced Personalized Learning โดยจะมีงานประชุม Symposium AUNTEPL ครั้งที่ 4 ในหัวข้อ AI Personalized Learning ในวันที่ 28 พฤษภาคม 2567 โดยมหาวิทยาลัยมหิดลเป็นเจ้าภาพในปีนี้ ความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยมหิดลและธนาคารไทยพาณิชย์ เพื่อพัฒนาทักษะด้านการเป็นผู้ประกอบการ รวมถึงการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ทางด้านวิชาการ และบุคลากรผู้เชี่ยวชาญ ความร่วมมือกับ สวทช เพื่อพัฒนาบัณฑิตวิจัย ให้มีศักยภาพในการสร้างผลงานวิจัยในระดับชาติ ด้านนักศึกษา โครงการ MU Alumni Stay Connect มีวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุน การกลับมาพัฒนามหาวิทยาลัย ของศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยมหิดล และส่งเสริมและสนับสนุนการจัดอันดับมหาวิทยาลัย ตามข้อกำหนดของ QS Ranking ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับศิษย์เก่า โครงการ Career Support Services มีวัตถุประสงค์ เพื่อสร้างโอกาสให้นักศึกษาและศิษย์เก่า สามารถเข้าถึงตลาดแรงงานสำหรับการทำงาน การฝึกงาน การทำงานพาร์ทไทม์และการศึกษาต่อ ตลอดจนเป็นแหล่งข้อมูลแนะนำอาชีพ ลักษณะงาน แนะแนวทางการสมัครงาน การเพิ่มความรู้และทักษะที่จำเป็นในการประกอบอาชีพด้านต่างๆ รวมถึงเป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อส่งเสริมนโยบายด้านการศึกษาแบบยืดหยุ่นของมหาวิทยาลัยมหิดล ที่มุ่งเน้นการเรียนรู้ตลอดชีวิต และเพื่อเป็นสิทธิประโยชน์ให้กับนักศึกษาและศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยมหิดล นอกจากการดำเนินงานทั้ง 6 ด้านแล้ว มหาวิทยาลัยมหิดลได้จัดกิจกรรมเพื่อเป็นการสื่อสารนโยบายให้เข้าถึง และสร้างความเข้าใจแก่ทุกส่วนงาน การบรรยายหัวข้อการดำเนินการของหลักสูตรตามเกณฑ์มาตรฐานหลักสูตรระดับอุดมศึกษา พุทธศักราช 2565 และหลักเกณฑ์การตรวจสอบเพื่อการรับรองมาตรฐานหลักสูตร การบรรยายหัวข้อ Demand Driven Cooperative and Work Integrated Education การเสวนาเรื่อง การพัฒนาการจัดทำหลักสูตรประเภท Non-Degree การแนะนำวิธีการลงทะเบียนเรียนสำหรับนักศึกษาใหม่ ระดับปริญญาตรี คณะกรรมการนโยบายและกำกับดูแลด้านการศึกษา มุ่งมั่น พัฒนา สร้างสรรค์องค์ความรู้ เพื่อให้มหาวิทยาลัยมหิดล มุ่งสู่การเป็นผู้นำด้านการศึกษาในระดับสากล อย่างยั่งยืนสืบไป ความสำเร็จที่แท้จริงอยู่ที่การนำความรู้ไปประยุกต์ใช้เพื่อประโยชน์สุขแก่มวลมนุษยชาติ